ชำนาญกว่านะคะครูกศนตำบลลาดย่า ซึ่ง ได้มาอยู่ที่กศนอำเภอเมืองเนี่ย4 ปีแล้วนะคะ ก็คือ8ภาคเรียน การทำงานมาแรก ๆก็คือ ไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ กว่าที่เราจะทำงานสร้างความไว้ใจให้กับเครือข่าย จนทำให้ ได้รับรางวัลนะคะ เครือข่ายระดับประเทศระดับ2นะคะ เมื่อปี 62 และปี 63 ก็ได้กศน 5D Premium ระดับภาคกลางนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้ครูกศนดีเด่นระดับประเทศที่ 2 และล่าสุดก็คือได้ NFE Award ในสาขาพนักงานราชการและลูกจ้าง อันดับที่ 1 ค่ะ ก็ จะบอกว่า ทุกท่านก็ทำงานคล้ายๆกับดิฉัน แต่ว่าอาจจะ ความเขาเรียกว่าความพร้อมในพื้นที่อะค่ะ